เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นำคณะอุบาสกอุบาสิกาวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่บริเวณอาคารฐานพระอุโบสถวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พระมหาสมิทธ์โชติโกเจ้าวาดวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์นำคณะอุบาสกอุบาสิกา และผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมแห่งวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ เว็บไซต์ www.wellwisher.royalofficial.th ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.